อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ถือว่าสังคมให้ความสำคัญก็คือเรื่องของอดีตพระเกษมหลังจากที่ทำการศึกไปแล้วค่ะแต่ว่ายังมีการจับตาความเคลื่อนไหวแล้วก็ยังดูนะคะว่าท่าทีตอนนี้ของพระเกษมเป็นยังไงล่าสุดค่ะนายเกษมดวงแพงมากหรือว่าอดีตพระเกษมเนี่ยก็ยอมรับแล้วนะคะว่าไม่สามารถกลับมาบวชใหม่ได้เพราะว่าการกระทำความผิดนั้นทำผิดพลาดด้วยตัวเองแล้วก็ได้มีการแต่งตั้งพระวสันต์ปัญญาภรโรนั้นเป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าสำนักสงฆ์ป่าสามแยกแทนค่ะซึ่งบรรยากาศที่สำนักสงฆ์ที่ป่าสามแยกตำบลวังกวางอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะก็มีลูกศิษย์ค่ะที่มาปฏิบัติภารกิจประจำวันกันตามปกติขณะที่นายเกษมดวงแพงมากได้แต่งกายด้วยเสื้อยืดกางเกงยีนสีขาวสวมเสื้อคลุมสีดำแบบที่เห็นนะคะแล้วก็มีการแต่งตั้งพระวสันต์ปัญญาภรโนพระลูกวัดเป็นรักษาการเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์ป่าสามแยกรูปใหม่
ค่ะ
แล้วก็เปิดใจนะคะว่าส่วนตัวเองยอมรับว่าไม่สามารถกลับมาบวชใหม่ได้อีกเนื่องจากว่าทำผิดพลาดแล้วก็ทำผิดพระวินัยอย่างร้ายแรงส่วนกรณีผู้อำนวยการสำนักพุทธศาสนาระบุว่าการแต่งตั้งเจ้าอาวาสของสำนักสงฆ์ป่าสามแยกองค์ใหม่ต้องให้เจ้าคณะตำบลเป็นผู้พิจารณาอดีตพระเกษมก็ระบุว่าการแต่งตั้งเจ้าอาวาสต้องเลือกบุคคลหรือว่าพระสงฆ์ที่ปฏิบัติธรรมวินัยอย่างจริงจังและหากสำนักพุทธศาสนาจะเข้ามาตรวจสอบทรัพย์สินภายในวัดตนเองก็ยินดีให้ทำการตรวจสอบค่ะ